เขาบอกว่าการ์ดจอ AMD เลิกเด้งละ ก็จากที่บอกไปนะคะ AMD เนี่ยเขาก็พัฒนา driver ของการ์ดจอของเขาแล้วนะคะ โดยฟังจาก User ด้วย แล้วก็ตัวพัฒนาโดยระบบของเขาเอง เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็จะมีคนนะคะที่ใช้งานการ์ดจอของ AMD นะคะ แล้วเข้าเกมเนี่ยก็เด้งหรือว่าการทำงานเนี่ยก็กระตุกหรือสะดุดแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวปัญหาเนี่ยอาจจะมาจาก driver ที่อยู่ในกล่องเองนะคะ หรือว่าเราไม่ได้อัปเดต driver ให้เป็นเวอร์ชันที่ล่าสุด และตอนนี้ AMD เขาก็จัดการปัญหาแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็ทำได้ง่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไป search หน้า search นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า AMD driver แบบนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นมา นี่เลยอันบนนะคะ แล้วก็จะเข้ามาที่ตรงนี้เลย ซึ่งหน้าของเราก็เปิดเอาไว้แล้วนะคะเพื่อใช้หน้านี้นะคะ ตัวการ์ดของเรานะคะ เราก็เลือกรุ่นเลือกชื่อการ์ดตามแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ที่เราใช้ก็คือ AMD Radeon 5600 XT พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ กด submit ตรงนี้นะคะ ปึ้ง ก็จะขึ้นมาให้ดูนะคะ ก็เราก็จะเลือกตาม Windows ในเครื่องของเรานะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างอย่างเป็น Windows 10 ของเราตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นมา 2 แบบแบบนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนที่ AMD พัฒนามาใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้การรับรองจาก Microsoft นะคะ แต่เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาพัฒนาขึ้นมานะคะ ก็คืออย่างบางทีการ์ดจอเนี่ยที่ใช้งานไปตั้ง 2 ปีแล้วนะคะ AMD ก็ยังพัฒนาต่อเนื่องให้สามารถใช้งานการ์ดจอได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอะแล้วก็เลือกได้ทั้งบนและล่างส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีการ qualify เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจากที่เราเห็นนะคะที่งาน Overclock Zone ของเราแน่นอนต้องเลือกตัวที่เป็น AMD พัฒนาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดทางนี้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีการกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้เราเก็บข้อมูลเราหรือว่าส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ มาแจ้งให้กับสมาชิกนะคะ ซึ่งเราดาวน์โหลดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟล์แล้วก็รันกันดีกว่า เมื่อเราลงเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้านี้ก็จะขึ้นมานะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะ Adrenaline 2020 ของเขาเนี่ยก็จะมีค่าพิเศษมาให้ตรงนี้นะคะ เป็น Factory Reset นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวที่เป็น driver ของ AMD ตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยการที่จะต้องมาลง driver ใหม่ต้องหาโปรแกรมที่จะมาเซตค่าต่างๆ แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจัดการมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะ ทีมงานเราก็ใช้ฟังก์ชันนี้เลยค่ะ Factory Reset แล้วก็ install อีกทีหนึ่ง หลังจากทำตามขั้นตอนนะคะ เราก็จะมีการรีเซ็ตประมาณ 2 ครั้งนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ดูนะคะ ก็เป็น Radeon Software นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะคือมีฟีเจอร์หลักๆ ให้ดูแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเล่นเกม การ Capture การแชร์ Live Stream การปรับจูนต่างๆ หรือว่าตัวเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ แล้วก็ทำหน้าที่กดตรงนี้เลย Quick Setup แบบนี้ ก็จะมีให้เราเลือกข้างในแบบนี้ค่ะ พอเรากด Quick Setup นะคะ เราก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ซึ่งหน้านี้มันก็จะเป็นการปรับ Special ให้หน่อยสำหรับคนที่เราใช้งานต่างๆ เช่นเราจะใช้ gaming ใช้ e-sport หรือการ power saving ต่างๆ หรือว่าปรับ standard เราก็สามารถปรับเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะเลือกตัวนี้ gaming แล้วก็กด continue แบบนี้ ก็จะขึ้นมาให้เราปรับตั้งค่าต่างๆ ได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งหน้านี้ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น performance ของเกมที่เราเล่นต่างๆนะคะ เป็น Valorant Call of Duty Final Fantasy อย่างนี้นะคะ หน้าตาเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาตรงนี้ไปดูส่วนที่เป็น gaming ของเรานะคะ เราก็สามารถมาเลือกได้นะคะ การ streaming ของเราเป็นแบบไหนนะคะ เราก็สามารถปรับตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะ หรือจะเป็น performance ก็สามารถปรับได้ด้วยแบบนี้ค่ะ ซึ่งในนี้มันก็จะมีแยกเป็น Metric Tuning แล้วก็ ตัวที่เป็นคำแนะนำนะคะ ก็สามารถปรับตั้งค่าได้เลย เดี๋ยวไฟจะให้ดูนะคะ ส่วนที่เป็นตัวที่เป็น Metric แบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นเราก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะคะ Tuning ก็ปรับตั้งค่าได้ตามที่เราอยากได้นะคะ หรือว่าเราอยากจะกลับไปปรับตั้งค่าด้านอื่นที่เป็น e-sport หรือ power saving หรือว่า standard เนี่ยเราก็สามารถปรับตั้งค่าต่อเนื่องกลับไปได้ค่ะ และแน่นอนนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าแล้วนะคะ เราก็จะมา test การเล่นเกมให้ดูดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างมันจะไม่เด้งอย่างที่เคยผ่านมาไหมเดี๋ยวมาดูกันค่ะ แบบนี้นะ เราก็สามารถเข้าเกมได้จากตรงนี้เลยนะคะlaunch เกมไปเลย ซึ่งเราก็เข้าเกมมาแล้วนะคะ ก็ไม่มีการเด้งเหมือนที่เราฝ้ายบอกไว้นะคะ ก็เวลาที่ตัวนี้เราจะเข้าเกมจากทาง driver ของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปปรับแต่งก็คือกด Alt R แบบนี้ก็จะขึ้นมานะคะ หน้า Home ก็จะมีฟังก์ชันให้เราดูแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำ Screenshot Record หรือว่าจะเป็น Instant Play Replay ก็ได้นะคะ ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็ดูได้ตามนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นตัวที่เป็น AMD Link นะคะ ก็เป็นสามารถใช้ลิงก์กับมือถือได้เนาะ ส่วนนี้ก็เป็นการปรับตั้งค่าต่างๆ เราก็ทำในนี้ได้เลยตอนที่เราเล่นเกมนะ มันจะเป็นค่า Radeon Anti Lag นะคะ ก็คือทำให้มัน lag น้อยลงเนาะ ตัวที่เป็น Radeon Shield เนี่ย ก็คือจะทำให้เราสามารถ save power ได้นะคะ ก็กดไว้เผื่อว่าไม่อยากให้มันต้องขึ้นไปเยอะนะคะ ก็สามารถปรับตั้งค่าได้แบบนี้นะ ส่วนนี้ก็เป็น Radeon Image Shaping ก็คือทำให้มันภาพมันคมชัดมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะคะ หรือว่าเป็น Radeon Enhanced Sync เราก็ทำได้เนาะ สามารถปรับตั้งค่าแบบง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Streaming ก็สามารถจะ stream ได้เลยนะคะ ว่าเป็น scene 1หรือ scene 2หรือยังไงก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ ตัว Performance ก็ทำได้แบบนี้นะคะ และความเจ๋งของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือตรงนี้ตัวที่เป็นเบราว์เซอร์นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาแอบดูสูตรหรืออะไรโดยที่เราไม่หลุดจากเกมนะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก และถ้าเราอยากจะออกจาก Radeon Software นะคะ ก็กด Alternate R แบบนี้ก็จะเข้าเกมได้เลยนะคะ ก็เดินไป นี่ค่ะก็มันก็ให้เราทำข้อมูลต่างๆ แบบนี้เนาะก็ตามเกมเลย หลังจากที่เราเล่นเกมจบไปกันแล้วนะคะ เราจะมาดูส่วนที่เป็นการใช้งานการทำงานกันบ้างนะคะ เราก็เลือกโปรเจกต์ที่เป็น Full HD ค่ะ โดยโปรแกรมที่เราเรียกก็เป็น Adobe Premiere Pro 2020 เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่จะใช้ตัวการ์ดจอนะคะมาช่วยในการทำงานได้นะคะ ซึ่งตัวนี้แล้วก็เป็นคลิปของเราตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 12 นาที 4 วินะคะ ก็เป็นการ cut ชน cut เฉยๆนะคะ ไม่มีการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปข้างในนะ โดยที่เราก็จะมาลอง play ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ play ออกมานะคะ มันก็ทำออกมาได้ไหลลื่นดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่การทำเป็น Export ดีกว่า ว่าใช้ระยะเวลายังไงบ้างนะคะ เข้าไปที่ไฟล์ตรงนี้นะคะ ก็เลือก Export Media Export นะคะ เราก็เลือกเป็น MP4 นะคะ H264 นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็เลือกตัวที่เป็น High Quality 1080p HD นะคะ เรามาดูการ Export กัน คลิปของเรานะคะ ความยาวอยู่ที่ 12 นาที 4 วินาทีนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ 1 นาที 54 53 วินะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของกราฟิกการ์ดกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะ ก็นี่เลยอยู่ที่ประมาณ 57 58 59% ก็ถือว่าทำงานออกมาได้ดีไม่มีเด้งค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรื่องการอัปเดต driver ของ AMD นะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ ว่าจะเป็นการทำงานเนี่ยก็ทำได้ลื่นๆ เล่นเกมเนี่ยก็ไม่สะดุดนะคะ ไม่กระตุกนะ แล้วก็ที่สำคัญในการปรับแต่ง driver ต่างๆ เนี่ยก็ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานจริงได้นะคะอ่ะจบคลิปนี้ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้เรามีของมาแจกด้วยค่ะ ซึ่งของรางวัลของเรานะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย WD Green SATA SSD M.2 นะคะ 2 รางวัลนะ 240 กิกนะคะ กติกาเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ไปที่ Facebook ของตัวเองนะคะ เปิดสาธารณะ กดไลค์ Facebook ของ Overclock Zone นะคะ กดไลค์ Facebook ของ AMD Red Team Thailand นะคะ และสามารถร่วมสนุกได้จนถึงเที่ยงคืนวันที่ 30 เราจับแจกวันที่ 31 ค่ะ อย่าลืมติดตามกันดูนะคะ เดือนนี้นะ เดือนสิงหาคม และคราวหน้าพลอยจะหาอะไรมาแจกแบบนี้และอัปเดตสาระดีๆนะคะ ก็ติดตามที่เราได้นะคะ สวัสดีค่ะ